สวัสดีนะครับ ก็พาเที่ยว EP 2 นะครับ EP นี้ตอนนี้เราก็อยู่ด้านหลังของเรานะครับ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยก็ไปซื้อตั๋วมาแล้วนะครับ แต่ว่า ค่าที่เนี่ยมันจะมีจุดสำคัญนะครับ ก็คือซื้อตั๋วเนี่ย3จุดนะครับ เหมือนที่ศรีสัชนาลัยเลย ก็คือที่ตัวอุทยานนะครับ1จุดนะครับ ตั๋วคนละ 20 บาท นะครับ แล้วก็จุดที่ 2 ก็จะเป็นที่บริเวณวัดศรีชุมวัด พระพายหลวง อันนี้ก็ต้องซื้ออีก 20 บาทนะครับ แล้วก็จุดที่ 3 ถ้าใครจะไปวัดสะพานหินวัดพระบาท เขาพระบาทน้อยนะครับ ก็ต้องไปซื้ออีกจุดหนึ่งสุโขทัยเนี่ยมีความสำคัญหลาย ๆ อย่างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างในนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง แล้วก็ค่อยไล่เก็บ วัดเล็กวัดน้อยข้างนอกก่อนนะครับ เพื่อไปชมเที่ยวชมกัน โอเค งั้นเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลย ตอนนี้ก็อยู่ทางเข้าอุทยานทางด้านทิศใต้นะครับ จริงๆก็จะมี นะครับ มีรถราง มีรถกอล์ฟให้เช่า หรือแม้กระทั่งจักรยานนะครับ เราก็เลือกจักรยานเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ารถกอล์ฟเนี่ย ตอนแรกว่าจะเอารถกอล์ฟแต่ว่ามันชั่วโมงละ200เลยแบบ โอ้โห เรา save กำลังเราเลยกว่า ก็เลยเอาจักรยานคันละ30 บาทนะครับนะ ก็เข้าทางทิศใต้ เดี๋ยวเราไปดูในตัวอุทยานกันเลย ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ แสงนั้น วัดมหาธาตุนะครับ ก็เป็นวัดหลวง ของเมืองเลย วัดสำคัญสุดของเมืองสุโขทัย นะครับ
ตอนนี้กำลังมีกองทัพ ทัวร์
แต่เราจะแอบฟังไกด์เขาดีกว่าไหม
ดี
<laughs>
แล้วก็พูดแบบก๊อปปี้
ข้างในก็คือจะมี อิทธิพลหลายแขนงเลย เริ่มตั้งแต่ขอม รวมถึงทั้งพุกาม ทั้งล้านนา ทั้งหริภุญชัย รวมกระทั่งแม้กระทั่งสุโขทัยเองนะครับ ที่เป็น เจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ นะครับ อ๋อ มี
เสีย
พี่ลูกเสือด้วย ด้านข้างก็คือมีพระ เวียน เหมือนกำลังเดินนะเวียนไปทางขวานะครับเรื่อยๆเรื่อยๆหลายองค์เลยใครจะมานับ ให้ดูได้บ้าง ตรงนี้สวยมากเลยนะครับอันนี้ปางขอมปะ องค์กลางเนี่ย นะครับ
เพราะเขาไม่ให้ขึ้น
งดงามใช่เขาห้ามขึ้นนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับเราก็อยู่บริเวณหน้าวัดศรีสวายนะครับความสำคัญก็คือเป็นวัดที่ปรากฏศิลปะ ลพบุรีนะครับที่มีความเป็นขอมนะครับดูจากกำแพงเมืองก็เป็นขอมนะครับแต่ว่าเป็นปรางสามองค์เนี่ยเป็นศิลปะลพบุรีนะครับซึ่งก็มาจากขอมอีกทีนั่นแหละนะครับแล้วเขาบอกว่าที่เนี่ยพบทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ด้วย นะครับแล้วก็พบศิวลึง
ขอมนี่ขึ้นมาถึงสุโขทัยเลยใช่ไหมครับ
นะครับนู่นนี่นั่นใช่ ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วก็เขาบอกว่าพบลวดลายของ สำนักจีนลวดลายเกี่ยวกับจีนด้วยแต่เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับอันนี้เท่าที่พอทราบมาแต่ว่าโห เห็นจากกำแพงก็รู้แล้วว่าขอมอ่ะพอยิ่งไม่เห็นองค์ปรางเนี่ยรู้เลยว่าขอมแบบลพบุรีนะครับก็คือจะชัดมาก นะครับนั่นแปลว่าวัดนี้อาจจะเป็นวัดเก่าตั้งแต่แรกแล้วก็สุโขทัยก็มาสร้างทับอีกที่นึง
ตอนขอมเรืองอำนาจ
นะครับใช่ แต่ว่าโหงดงามมาก อ๋อตรงนี้เป็นวิหาร นะครับน่าจะมีพระพุทธรูปอยู่ตรงนี้แต่ว่าลวดลายปางยังชัดเจนหุ้ยปางเปิดไว้ด้วยนะ ใต้ปาง ดูก็รู้ว่าปางอะเก่ามากเพราะว่าองค์เตี้ยลงแล้วดูดิ
อืม
ฐานองค์
คือสร้างก่อน
ใช่สร้างก่อนวิหารนานพอสมควรเพราะว่าปางองค์เตี้ยลง
ไปมุด
ข้างในเปิดทุกคน
สำรวจ
เราจะเข้าไปไหม
อย่าเข้าอ่ะ
แต่ว่าเราต้องมีไฟปะ
เดี๋ยวเปิดไฟให้
เหมือนมันตันไหมหรือเอ้ยมันตันแค่นี้ ในนี้ที่เขาบอกว่าน่าจะพบศิวลึงกับ ศิวลึงน่าจะพบจากตรงนี้ นะครับ มันตันแค่นี้แหละ
กิน
เฮ้ย ใช่มันตันแค่นี้แหละทุกคนนะครับ ตรงนี้ที่ว่าอาจจะพบศิวลึงนะครับแต่กลิ่นไม่ไหวนะทุกคน กลิ่นคือโอ้โหโอ้โหไม่ไหวมากนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญวัดหนึ่งที่ต้องมาถ้าเข้ามาในเกาะ สุโขทัยแล้วนะครับ นี่ สวยงามมาก ตอนนี้อยู่ด้านข้างของปรางนะครับก็คือปรางทุกองค์เนี่ยเหมือนจะเปิดได้นะครับเข้าไปข้างในได้นะครับแต่ว่าก็ข้างในก็ไม่ได้มีอะไรนะครับเหมือนเขาขนออกมาแล้วนะครับไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์ถ้าอยากดูก็พิพิธภัณฑ์ แห่งชาติรามคำแหงนะครับอยู่ตรงข้ามกับ ทางเข้าอุทยานฝั่งทิศตะวันออกนะครับจะเห็นติดกับวัด ตระพังทองนะครับจะเห็นเลยนะครับ บรรยากาศในตัวอุทยานนะครับถ้าช่วงเช้าหรือช่วงเย็นเนี่ยคือร่มรื่นมากต้นไม้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าก็ไม่สู้ศรีสัชนาลัยหรอกนะครับแต่ว่า
อันนั้นใหญ่กว่าเนาะ
ก็ดีกว่าอยุธยาเยอะเพราะอยุธยานี่โอ้โห
ต้นพุทรา
แดดร้อนเผาไหม้นะครับ
พุทราใบเล็ก
<laughs> มีใบพุทราบัง นะครับบังขนคิ้วขนตาได้แต่ว่าอันนี้แบบรีต้นฉามฉาต้นมะขาม ก้ามปูโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับมันก็ช่วย ได้นะครับถ้าร้อนๆก็โดดลงคูน้ำได้นะครับแต่ก็ระวังนิดนึงนะมันไม่ค่อยสะอาด <laughs> ตอนนี้กำลังปั่นจักรยานไปวัด ตะพังเงินนะครับ จริงๆมาออกกำลังกายได้นะแบบช่วงเย็นๆแบบพี่ๆเขามาออกกำลังกายกันเต็มเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดตระพังเงินแล้วนะครับก็เหมือนเดิมตระพังก็คือน้ำเพราะว่าที่นี่ไม่มีกำแพงเขาใช้คูน้ำล้อมรอบนะครับเป็นน้ำ ล้อมรอบหมดเลยก็เลยเรียกว่าตระพังเงินนะครับเป็นชื่อที่เรียกภายหลังนั่นแหละ จุดเด่นของที่นี่ก็คือเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบินที่ต่างไปจากที่อื่นนะครับเพราะว่าตรงจระนำตรงนี้นะครับด้านบนเห็นไหมสี่ด้านจะมีพระพุทธรูปนะครับยืนอยู่นะครับ ขออภัยไม่มั่นใจว่าเห็นไหม นะครับ จะมีพระพุทธรูปที่ประดิษฐานพระพุทธรูปอยู่แบบนี้นะครับซึ่งต่างจากที่อื่นไม่มีที่อื่นเหมือนนะครับก็เลยเป็นจุดสำคัญของวัดนี้นั่นเองนะครับ อยู่ที่หน้าวัดสระศรีนะครับก็จริงๆอยากจะบอกว่าจุดเด่นของในเกาะเมืองสุโขทัยนี้ก็คือน้ำเยอะมากนั่นแปลว่าระบบชลประทานเขาดีมากเลยนะ มองไปตรงไหนก็เห็นแต่น้ำน้ำน้ำแหล่งน้ำนะครับคือน้ำเยอะมากนั่นแปลว่าเขาไม่ได้แห้งแล้งอะไรถึงแม้จะไม่ได้ตั้งริมแม่น้ำขนาดใหญ่ นะครับห่างจากแม่น้ำยมไกลแต่ว่าเขาก็มีระบบชลประทานข้างในที่ดีมากเหมือนกัน นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้คือวัดในเกาะเนี่ยไม่เยอะมาก นะครับไม่ได้เหมือนอยุธยาที่โอ้โหในเกาะเต็มไปด้วยวัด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 เต็มไปหมดเลยนะครับซึ่ง วัดอยู่ข้างนอกก็จะมียิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับที่สุโขทัย ใช่บางครั้งอาจจะใหญ่กว่าด้วยซ้ำนะครับแต่เราไปดูข้างในกัน
เป็นฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวเราจะเอาท่านไปวางณมุมนั้น
มีวิหารกับเจดีย์อ๋อมีเจดีย์2องค์ นะครับ องค์เล็กกับองค์ใหญ่ ทรงลังกาใช่ไหมครับกับทรงระฆังคว่ำเหรอ
อืม
นะครับ แล้วก็มีวิหารมีพระพุทธรูปนะครับ หลักๆนะครับ เป็นวัดกลางน้ำก็คือเป็นวัดที่อยู่กลางน้ำแล้วอุโบสถก็อยู่กลางน้ำอีกทีหนึ่ง แยกออกต้องข้ามสะพาน
นี่เรามาวิเคราะห์
นะครับ
โครงสร้างอาคาร
มาวิเคราะห์นะครับสกายว่าให้มา
ผมว่ามันจะเหมือนกับ
วิเคราะห์โครงสร้างอาคาร
ถ้านึกภาพวิหารวัดพระศรีรัตนมหาธาตุอยู่พิษณุโลกเห็นร่องไม้ไหม ร่องสอดไม้
ที่ให้เสียบเข้าไป
เออมันจะลดหลั่นหลังคาก็จะมีสามระดับนะว่ะ
ใช่
หนึ่งสองสาม
เป็นชั้นๆก็คือแทบจะคลานนะ
ตรงนี้เตี้ยมาก <laughs> ใช่ เป็นทรงแบบล้านนาเนาะ หลังคาเตี้ย
โอ้มุมนี้สวยมากนะครับ พระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ โอ้แล้วอันนี้เป็นอุโบสถนะครับดูใบเสมา
ๆกลางน้ำ
นะครับก็คือกลางน้ำในกลางน้ำอีกทีหนึ่ง นะครับ อุโบสถแล้วโอ้ใบเสมาใหญ่มากนะครับ เป็นใบเสมาชั้นเดียวนะครับ ใบเสมา2ชั้นกับชั้นเดียวต่างกันยังไง
เคยอ่านอยู่แต่ว่าไม่แม่นแล้ว ประมาณว่ามีสงฆ์สองกลุ่มแล้วไม่มั่นใจในความบริสุทธิ์ ของสงฆ์ที่มาปักไว้ก่อน
อ๋อก็เลยมาปักทับ
ใหม่ แต่ไม่เอาอันเก่าออก
<laughs> เนาะมีความไม่มั่นใจกัน
เออไม่มั่นใจ <laughs> ในความบริสุทธิ์
ฉั นไม่มั่นในความบริสุทธิ์ของพวกหล่อน
อืม
ฉันจะปักใหม่ทำพิธีใหม่เหมือนเดิมทำให้มันขลังเฮ้ยอันนี้2ชั้น นี่เราว่าไป นี่2ชั้นแต่อันนั้นชั้นเดียว
จำหินที่ทำผนังวัด อยู่ข้างนอกเนี่ยหินเดียวกัน
วัดเชตุพน
อืม หินนี้เลย
จุดสุดท้ายของทริปเรานะครับก็บริเวณนี้เลยนะครับกระดิ่งพ่อขุนนั่นก็คือ อนุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้ท่านด้านบนนะครับแล้วก็จะปิดทริปตรงนี้เลยแล้วกันครับจบไปแล้วกับทริปของเราพาเที่ยว EP 2นะครับพาเที่ยวสุโขทัยก็ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับข้อมูลทางด้านประวัติศาสตร์นะครับไม่มากก็น้อยตรงไหนที่มันผิดพลาดก็เหมือนเดิมนะครับคอมเมนต์แก้ไขให้ปรับปรุงได้เสมอนะครับเพราะเราก็ไม่ได้รู้ไว้ซะทุกเรื่องนะครับก็ปิดทริปไว้ที่บริเวณนี้นะครับอนุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชพอเย็นแล้วนะครับพอไหว้พ่อขุนเสร็จพวกเราก็จะไปเดินตลาดกันต่อนั่นเองโอเคสำหรับ EP 2นะครับฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย